ไปจ้า ลูกรัก ลูกรักแหละ ดูสิ อยู่ไหนอะ เข้าตรงไหนอะ อ้าวมันเปลี่ยนสีอีกแล้วเหรอ
สีเดิม
ของฉันต้องสีดำแน่
มันถึงเนี่ย ของดีนะ เขาจะมองเราแอปเปิลป่าวะ
มาละ มาเร็วลูกค้าจ๋า
รับซ่อมก็เข้าแล้วซ่อมก็เข้าแล้ว พนักงานซ่อมไม่อยู่
มีลินินมาเชยเหรอ เอ๊ะ พี่ถังนี่ มาเร็วคุณพี่ อุ้ยลูกค้ามาเยอะแล้วเนี่ย ผ้าสะอาดอยู่นะเนี่ยพี่
คนหรือยัง ร้อยคนเลย
20 กว่าละ
100คนดู
บ้านนี้20 กว่าละ อีกบ้านหนึ่ง30
คิดถึงเวลาของเธอ เที่ยงของเธอ ที่คุณอยู่ร่วมกลุ่มในเรื่อง
พี่เพิ่งลงเมื่อเช้านะ ยีนสวยจังเลยอ่ะ อาริโซนาอุ้ยชอบอ่ะ สมัยก่อนใส่อย่างนี้แหละ อุ้ย30 กว่าแล้ว
โห
สวัสดีค่ะ
สมัย20 ปีที่แล้ว
เธอก็ว่าบาปฉันพูด
20 ปีที่แล้วเลยโห
มาเร็วพี่มาเร็ว มาเร็วๆจ้าวิหล่ออ่ะ
เอ้ย โทมี่โทมี่
รวย โทมี่เหรอ เธอรู้ได้ไงเออใช่จริงด้วย
รวยค่ะ
น้องรวย ใครรับรีวิวแจ้งได้นะคุณพี่นะ
มารวย
อะไรฉันยังไม่ได้เลือกอะไรเลย ป้ายแอปเปิลเฮ้ยงานสวยนะพี่
สวยสวยอีกเชียว
พี่เขาของรวม
ชูไปก่อน หนึ่งหยด ด้วยเนาะดีเนาะ
อะไรนะ
เป็นยีนด้วย
เออรวมไงมันรวม คนที่รีวิวสวยกว่าอุ้ย คุณพี่ก็เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
ก็แจกฟรีให้อีกนะพูดเลย
เดี๋ยวก็เขินอีกใครรับรีวิวนะคุณพี่ 2,900 ส่งฟรีไม่ต้องเสียค่าส่งนะ รวมชายรวมหญิงรวมเนื้อผ้าหูยีนสวยๆ
ผ้าลินินผสม
อันนี้ก็สวย
ยีนสวยๆเลย อันนี้อะไร ยีน
เนี่ยเห็นไหม ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะ ขอใส่ยีน
น่ารักอะ
เออผ้าสวย
ของผู้หญิง เหมือนจะติด
เออใส่
น้องผู้หญิงน่ารักน่ารักอะ
มาจ้ะทำไมลมมันยังปลิวโดนฉันอยู่เลยอะเธอ
ก็เต็มเต็มอ่ะ เต็มเต็มเลยแม่
แน่ใจนะว่ามันมาหาฉัน ไม่เมื่อกี้มันอยู่ทางเจ๊ไง
มา ใครที่รอพี่ลูกค้าทักมาหลายคนแล้วนะเปิดไหมป้าย Apple นะว่าลงเมื่อเช้านะคะป้ายน้องใหม่นะคุณพี่
อืม
ไม่ได้นะ พี่ถัง ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ อ่ะคุณพี่ เผื่อใครจะรับรีวิวก็รับได้เลยนะคะป้าย Apple นะคุณพี่ขาสั้นรวมผ้านะคะ มาละ แล้วมันดังอีก สวัสดีทุกคนค่ะใครที่รอป้ายใหม่คุณพี่ เข้าแล้ว Apple แพทบอกอะไรนะป้าย iPhone ป้ายเหมือน iPhone ไหมพี่ Apple เหมือน iPhone ไหม ใครรับได้เลยนี่มิกช็อตก็คือว่ามันจะรวมเลยนะคะรวมชายรวมหญิงรวมเนื้อผ้าคุ้มมากๆนะคะ รีวิวก็ไม่ต้องเสียค่าส่งด้วย ดูคอมเมนต์ โอ้ย ฉันเบื่อพี่ถังเลยอะ คุณพี่ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยนะ ให้พี่เจนไป มา ขาสั้นรวมผ้าป้ายน้องใหม่ค่ะคุณพี่จ๋าป้ายแอปเปิลเพิ่งลงเมื่อเช้าเลยนะใครที่รออยู่ให้รีวิวนะจัดได้เลยโอ้โห
โอ้ย
เสียงน่าจะเข้าอ่ะเนาะ
เออแต่ดังขนาดนั้น
แป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวให้ดูใหม่
รออยู่รออยู่
ให้ดูใหม่
รออยู่
โอ้พอดีเลยอ่ะ
กำลังรีวิวกำลังไอ้นี่เลย
เข้าได้เข้าเข็มเลยอ่ะ
เอ อ
ก็เลยเอาใหม่สวัสดีค่ะพี่สกายใครรับรีวิวแจ้งได้เลยพี่เจนจัดการพี่ถังให้หน่อย
อะไร อะไรห่อเสื้อยืดป้ายส้มเบอร์3ส่งจันทร์สว่างให้พี่ลูกหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ได้ขาย
มา พี่เจนเดี๋ยวจัดการ คุยกับพี่ถังให้หน่อยนะ โอเค วันนี้ป้ายใหม่ลงนะคุณพี่ค่ะสั้นรวมผ้าป้ายแอปเปิลนะคะนี่จัดรีวิวให้เลยค่ะโอ้ยตัวแรกแบบ big logo เลยสวยมากเป็นงานรวมเนื้อผ้าเลยนะคะ รวมชายรวมหญิงโอ้โหช่อมี big logo ใหญ่ๆเลยจ้า ใครสนใจรีบสั่งได้เลยนะคุณพี่นะงานโดยรวมสะอาดสะอ้านนี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยอุ๊ยมันน่ารักอะพี่มันติดแบบของแบบเนี้ยเหมือนน้องผู้หญิงวัยรุ่นน่ารักน่ารักตัวนี้เป็นเอวสูงสวยมากค่ะ มีงานยีนมีผ้ารวมนะคะคุ้มมากยกไปหนึ่งกระสอบนี่คือแบบ เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยจ้ะคุณพี่เป็นงานคลาสไซส์นะมีทุกไซส์เลยค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่พี่สวยอะคือทรงผู้หญิงบางตัวเขาออกเป็นเอวสูงอย่างเงี้ยพี่ๆคัดแยกทำกำไรกันได้นะ งานยีนก็ขายได้ค่อนข้างแพงเลยนะคะ นี่กระสอบหนึ่งอ่ะได้100กว่าตัวเลยนะ150 160ได้เลยคุณพี่จ๋า45กิโลงาน US เหมือนเดิม รวมสวยๆเลยพี่ความหลากหลายสไตล์รวมทุกสิ่งทุกอย่างในหนึ่งกระสอบนะคะ ใครที่รอก็รีบสั่งได้เลยค่ะของลงแล้วคุณพี่ลงสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เลย ลงแล้วก็รีบเปิดรีวิวให้พี่ๆเอาไปขายทำกำไรกันช่วงต้นเดือนแบบนี้นะคะ งานสวยๆรีบสั่งกันเลยคุณพี่เงินเดือนกำลังออกเลยเนี่ยขายยังไงก็กำไรนะจ๊ะหนีป้ายห้อย ใครรับรีวิวแจ้งได้เลย
เบอร์สอง
แม่
ชุดผู้หญิง
มีอีกเหรอ
ผ้านิ่มเลยค่ะผ้านิ่ม คุณเป็นบูชาว่าผู้หญิง
มันเป็น
ไป ฉันรวมไปเลย
รวมเลย
ฉันรวมไปเลยเซ็ตนี้ฉันรวมไปเลย
อ่ะ ได้ เอาค่ะ ใช้สกรีน ที่นี่
ชิชิ
100 100 100
อึ๊บ เออ
โอ้สวยสวย
สวยนะคุณพี่โคลัมเบียค่ะตัวนี้สวยๆเลย เป็นเหมือนเดินป่า งานโดยรวมสะอาดนะคะคุณพี่เนี่ย เป็นงานรวมเลยรวมเนื้อผ้าวิคาโก้ ความหลากหลายมากๆค่ะคุณพี่จ๋า ราคา 2,900 บาทเท่านั้นนะ ใครใช้ของเยอะๆ คุณพี่ทักมาหลังไมค์นะ ใครมีราคาพิเศษให้อีกนะคะ กระสอบเดียวก็ราคาส่ง แต่ถ้าใครใช้ของเยอะๆทักมาได้เลยค่ะ นะ พี่เจน น้องรวยชนขากล้อง อันใหญ่ค่ะ
รวย
ยังไหม
นิดเดียว
ไม่เป็นไร โอ้สวย ใครรอนะ สั่งได้เลยของลงเมื่อเช้านะคะพี่เพิ่งลงสดๆเลยเนี่ย ป้ายห้อยอีกแล้วค่ะ 2,900 บาทเท่านั้นเด้อนี่อุ้ยน่ารัก ผ้านงผ้านิ่มรวมหมดเลยค่ะคุณพี่จ๋า 2,900 ค่ะ ถ้ารับรีวิวไม่มีค่าขนส่งนะ รับรีวิวไม่ต้องจ่ายค่าส่งจ้าแต่กระสอบใหม่มีค่าส่ง น่ารักเนาะ สีแบบคุมโทนมากเลยอะ คุณพี่สั่งได้นะ เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวได้เลยจ้า เพิ่มเพื่อนมาบ้านเขียวได้เลย แล้วก็สั่งได้เลย เนี่ยแคปได้เลยคุณพี่ ขาสั้นรวมนะคะ ใส่แมสหน้าเรียวก่อน
นี่มันหนูส่งหนูสวย
ยีน
เพราะว่า หน้าหนูบานมากช่วงนี้
ยีนน่ารัก
คอปกแบนล้วนไม่มีค่ะ
อยู่
ยีนค่ะยีน
เอาไปซักนิดนึงพี่ โอ้โห ใหม่เลย เป็นงานคละไซส์เลยเนี่ย คละไซส์รวมเลย คุ้มอ่ะ เด็ก
อืม
หลากหลายสไตล์มากๆนะคะ โอ้ยร้อนจังเลย
อุ้ยมีดิสนีย์ด้วยน่ารัก ดิสนีย์นะคะ
น่ารักอยู่น่ารักอะไรเนาะ กางเกงคาโก้ขาสั้น oversize เกรด A มีจ้าพี่สองเอ๊ะเท่าไหร่นะ3,500 เอา3,900พูดผิด3,900จ้า
3,900
มีจ้าคุณพี่ทักมาเลยเดี๋ยวส่งรีวิวให้ดูนะจ๊ะ แชทมาได้เลย ทหารหมดค่ะพี่ทหารหมดนะ โอ้พี่แค่ว่าถ้าเอาไปซักเนี่ยผ้าใหม่เลยนะ เนาะ ถ้าเอาไปซักเนี่ยพี่
กำลังดู
เห็นไหมขาสั้น สวัสดีค่ะ
อุ้ยหล่อจังเลยอ่ะ
ปรับหมุนนะแต่ไม่หมุนมาถึง หมุนมาไม่ถึง แจ้งให้เอาให้หน่อย
หมุนฮะแต่หมุนช้าหมุนไม่ถึงเออ
ไม่ มาถึงแค่เธอดิ
ก็ใช่ไง
ไม่ถึงฉัน
กระเป๋าไปนู่นกระเป๋าไกลๆนู่น
มาให้ดูเลย โคลัมเบียหล่อๆเลยพี่ หล่อๆเลยค่ะใครรับรีวิวแจ้งได้นะคุณพี่จ๋าใครรับรีวิวแจ้งได้เลยหุยหล่อมาก เธอนี้หล่อ ยีนขาสั้นสวยๆเลย นะ อุ้ย พวกยีนอะแพงนะพี่หุยแล้วยีนแบบ ยีนคือ น้องป้ายหนังค่ะ น้องป้ายหนังค่ะน้องโปค่ะน้องโปป้ายหนังสวยมากค่ะพี่จ๋า อันนี้สวยปะ อุ้ย พี่ ยีนสวยจังเลยอะ คัดเอาแต่ตัวสวยๆยังไงก็กำไรนะคุณพี่นะ
ถ้าอย่างเงี้ยมันเผลอๆมันได้ถึง180เลยแต่ต้องนับอีกที
เนาะ เดี๋ยวนับให้
ถ้า180คัดเอาสัก100ตัวก็พอแล้ว <laughs> พอแล้ว
100ตัวขายตัวละ50ก็5,000นะขายตัวละ60ก็6,000ละ แล้วที่เหลือละอาจจะ20ก็ได้
1,000ตัวก็ได้แบบหลักร้อยนะ
ถ้าเหลือเศษๆอะขายจาก20 30ก็ได้เป็นพันอยู่นะพี่นะ เพราะปกติเปิดมันจะได้อยู่150นะ160นะ
เป็นบางป้าย
105 106เนี่ย ได้แน่ๆ ป้ายนี้อ่อนยีนเยอะใช่ไหมรวมเลยคุณพี่เนาะ
ใช่มันหลากหลายอ่ะพี่
รวมเลย แต่คุ้มนะแค่ยีนก็คุ้มแล้วเนี่ย
มันออกหลากหลายสไตล์
อะไรอ่ะ เดอะนอต ผู้หญิงอะ ไหมพรมแขนสั้นไม่มีจ้า เนี่ยพี่ใส่เป็นเอวสูงวินเทจน่ารักมากเลยเนี่ยตัวสีเขียวเนี่ย เวทปอย แน่ สวยๆเลยครับด็อกเกอร์เวทปอยเนี่ยพี่เห็นไหม สวยเลยค่ะ งานออกดีนะพี่ได้เยอะนะ150 160เนี่ยพี่คัดเอาสวยๆสัก100ตัวนะขายตัวละ59พี่ก็ได้5,900แล้วพี่กำไร3,000แล้วได้ทุนคืนด้วยนะ อีก50ตัวนี่คือขายเท่าไหร่ก็ได้นะ2ตัว100 3ตัว100 4ตัว100ยังไงก็กำไรแล้วค่ะ ดู inbox ให้พี่หน่อยได้คุณพี่ พี่เอาอย่างเนาะ คืออะไรอ่ะ อือหือหือ คุณพี่โอนได้เลย โอนแล้วส่งสลิปปกติเลยค่ะมันเป็นแค่แบบระบบมันเฉยๆอ่ะคุณพี่ โอนแล้วก็คือไอ้นี่ได้เลยเนี่ย เนี่ยค่ะส่งไปใหม่ละ โอนปกติได้เลยค่ะ คุณพี่โอนปกติได้เลยนะ ไม่ต้องดูนะมันเป็นแบบระบบเฉยๆระบบมันเด้งไปอย่างนั้นแหละคุณพี่ น่าสะอาดอยู่นะ ใครรับแจ้งได้เลยนะคุณพี่ เวทปอยแค่เวทปอยกับยีนอะพี่ก็กำไรแล้วนะ ใส่แมสหน้าเรียวก็ดีนะพี่เนาะดูหน้าเล็กๆดิ เมื่อคืนเจอแมสหน้าเรียวลดราคากล่องละ70กว่าบาทก็เลยซื้อมา แมสหมดพอดี นี่ สวยค่ะพี่รวมชายรวมหญิงเลยนะโอ้ดูดิ ยีนคือสวยมาก แค่ยีนเราก็กำไรแล้วนะทุกคน ยีนพี่อาจจะขายได้60-80นะถ้าตัวสวยๆอะ ธรรมดาธรรมดาก็ขายราคาลดหลั่นกันมาอุ๊ย น้องวายค่ะเห็นไหม ใครรับแจ้งมาได้เลยกระสอบนี้นะ คุ้มมากอะเอาไปลูกนึงคือได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยอะ ใครใช้ของเยอะๆ5ลูก10ลูกก็คือทักมาได้เลยนะคะของเพิ่งลงนะคุณพี่ ราคา 2,900 ค่ะคุณพี่จ๋า 2,900 งาน US นะ ถ้ารับลูกนี้เลยที่กำลังเปิดเนี่ยไม่มีค่าจัดส่งนะคะ เฉพาะลูกรีวิวเนี่ยพี่บางตัวมันเป็นเอวสูงอย่างเงี้ยคือน่ารักมาก เป็นเอวสูงแบบน้องๆผู้หญิงวัยรุ่นใส่นะคะนี่สวยเลย นะ ใครรับก็แจ้งมาได้เลยค่ะลูกใหม่ก็มีรีวิวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะจ๊ะ นะ สองตัวเลยเหรอเธออุ้ย Star Wars น่ารักไหมคุณพี่ Star Wars สวยๆเลยค่ะ Star Wars อุ้ย The North The North น่ารักมาก 2,900 คุ้มมากนะพี่จ๋าน่ารักมากเลยดูดิ ใส่แบบนิ่มๆสบายๆใส่อยู่บ้านน่าจะสบายนะเนี่ยพี่เนาะ ใครรับตัวรีวิวคือแจ้งมาได้เลยพี่จ๋า งานโดยรวมใช้ได้เลยนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะมีบ้างแหละแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่คุณพี่ เอาไปมีกำไรแน่นอนค่ะเอาไปคัดไปแยกกันนะ ไปคัดไปแยกตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะคะ คัดเอาสัก100ตัวพี่พอแล้วไม่ต้องเอาเยอะนะ คัดเอาสวยๆสัก100ตัวไปทำหัวผ้านะพี่นะ แค่นี้เราก็กำไรแล้วอะ กระสอบหนึ่งอะได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยคุ้มมาก อุ๊ยวันนี้อากาศดีไม่ร้อนเนี่ยเวทปอยเวทปอยก็ขายได้แพงนะพี่50-60ได้เลยนะเวทปอยอะ น่ารักไหมล่ะสี อันนี้โชว์ยังเธอโชว์แล้วเหรอ เพื่อนเอามาเลยค่ะ เผื่อใครอยากจะรับรีวิว ขาสั้นอุ้ยน้องไนท์นี่น้องไนท์ เป็นงานเบอร์2นะพี่ สวยจ้ะ เนี่ย เด็กๆผู้หญิงเนี่ยพี่น้องๆวัยรุ่นอะยีไลท์ก่อนนะเลย สวยๆจ้านี่ น่าจะได้อุ้ยเซิร์ฟดูดิ เซิร์ฟ80ได้นะพี่งานดีสะอาดเลยเซิร์ฟตัวนี้ สวยๆจ้าสวยๆ
สีแจ่มมาก
ใครจะรับใครจะรับแจ้งได้เลย
สีสวยนะพี่เจ
แสบตา
สี
เห็นยันนู่นอ่ะ
เฟซแล้วตาม
ไปยันนู่น
ใจได้
สี โอ้ยดู เวทปอยก็สวยๆอีกแล้วค่ะ เวทปอยสวยๆเลย อุ้ยสวยนะพี่งานสะอาดเลยอะ ใครรับแจ้งได้เลยนะ หลากหลายมากอู้ H&M ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ
ดีใจทุกวัน
เออยังไม่ชินอีกเหรอเนี่ย ยังไม่ชินอีกเหรอ เห็นไหม น่ารักอะแบบเนี้ย
ไปตัวลูก พี่เจไม่ได้ส่งให้
ส่งอะไร
ส่งให้ อ๋อมีบินใช่ไหมพี่เจมา
ไม่กินมา ส่งกัน180มั้ง จ่ายให้เลยนะ
คุ้มนะนี่
อืม
ผ้าสเวตเตอร์ก็มีนะ รวมจ้ะ
มีทุกผ้าเลยเธอ
อืม
เอวสูงน่ารักมากเลยอะของผู้หญิงอะ
จำนวนเยอะแน่อันเนี้ย
แต่ละป้ายต่างกันยังไง ต่างกันที่บริษัทผลิตค่ะคุณพี่ แต่ถ้ารุ่นเนี้ยเขาจะเป็นงานรวมเลยเนี่ยรวมผ้าแบบหลากหลายมากเลยอะคุ้มมากมียีนด้วย เพราะว่าบางป้ายรวมผ้าแต่ว่าจะไม่มียีนแต่อันเนี้ยรวมผ้าแล้วก็มียีนด้วยนะคะ คุ้มเลย เซิร์ฟเนี่ยอู้เซิร์ฟสวยมาก
ผ้าสเวตเตอร์เท่ๆ เวสปอย
ใครชอบนี่คือรับได้เลยนะ ราคา 2,900 คุณพี่รับลูกรีวิวอะส่งฟรีนะ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะจ๊ะ ของเพิ่งมาลงเมื่อเช้าเนี่ยแล้วค่ะก็เปิดให้เลยเนี่ยเอวสูงน่ารักมากเลยอะของน้องๆผู้หญิงอะ
มียันกีฬา
เนาะ
รวมจริง
คุ้มมากอะ เยอะมากพี่รีวิวนานแล้วยังไม่หมดเลย ถ้าเกรด A อะมันจะอยู่ที่ 3,800 แต่ว่าของมันหมดคุณพี่ อันเนี้ย 2,900 แม้เอวสูง ป้ายห้อยเลยค่ะ ไป เราไปดูกันเลยจ้ะ ใครจะรับนะคุณพี่นะ แจ้งได้เลยเนี่ย โอ้ สวยจัง นี่ ป้ายแอปเปิลนะคะ เพิ่งลงเมื่อเช้าเลย ใครสนใจแคปหน้าจอสั่งได้เลยค่ะ